สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับ วันนี้พานิชแนล ก็พามาที่จังหวัดนครสวรรค์อีกแล้วนะครับ มีอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับก็ ค่อนข้างจะออกสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับนั่นก็คือร้าน เคียวโตชิคาเฟ่นครสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในกันเลยนะครับ ครับก็ เราก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับ อ่าน้องเอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้พานิชแนลชิมบ้างไหม
อ๋อที่ร้านจะมีเป็นพวกขนมโดนัทค่ะ แล้วก็มีมีน้ำค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็มีข้าวก็มีค่ะลูกค้า
อืม โอเคเอาน้ำให้ เอ่ออะไรนะที่เป็น signature ของทางร้านน่ะ
อ่าที่นี่จะมีเป็นโกโก้พรีเมียมค่ะ
โอเคจัดมาเลยหนึ่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็บ๊วยโซดาอีกหนึ่งแก้วนะครับ
ถ้า ได้ค่ะ
แล้วอะไรที่เป็น signature ของทางร้านอีกพวกโดนัท
อ่าเป็นโดนัทค่ะ ลูกค้าลองดูได้นะคะ
อ่า
จะมีเป็นคลาสสิกค่ะ หรือจะเป็นตัวสตรอเบอรี่ครีมค่ะ
จัดมาเลยเอานะครับน้องเอ็ม นั้นให้ พานิชแนลไปนั่งรอที่โต๊ะนะน้องเอ็มขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับ เอ่อ น่าสนุกมากเลยนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ก็สัญญาณเรียกแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะไปรับ เครื่องดื่มที่สั่งเอาไว้นะครับ อ่าน้องเอ็มได้แล้วใช่ไหม
มาได้แล้วนะคะ
อ่าแนะนำเมนูอีกอันนี้คืออะไรเอ่ยอีกทีนึง
อันนี้เป็นบ๊วยโซดาค่ะ อันนี้เป็นโกโก้พรีเมียม ส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครีมแล้วก็
โอ้
white choc อัลมอนด์นะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพานิชแนลจะเอาไปชิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับก็ พานิชแนลก็สั่งเฟรนช์ฟรายอีกนะครับ อ่าน้องเอ็มโอ้นี่ใช่ไหมครับ โอ้โห ปกติแล้ว signature ของทางร้านหรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะ เป็นของเสริมค่ะ
อ่านะครับก็ ทางร้านเขาทำเสร็จแล้วนะครับก็ มีอยู่ สามสี่เมนูนะครับก็จะแนะนำเมนูแรกนะครับก็โกโก้พรีเมียมนะครับ เขาบอกว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนะครับก็ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพานิชแนลจะลองชิมดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับสีอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ชิมแล้วนะครับ อื้อหือ โกโก้พรีเมียมรสชาติเขาดีมากเลยนะครับสไตล์คล้ายๆเออเหมือนไปประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับอ่าแล้วเมนูต่อไปนะครับ ก็เป็นอ่า น้ำบ๊วยโซดานะครับเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ของตากล้องเขานะครับ ก็ต้องมาให้ได้นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ก็มีอะไรดีๆเยอะเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นโดนัทสตรอเบอรี่ครีมนะครับ เดี๋ยวพานิชแนลจะลองชิมเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ล้วนๆเลยนะครับ ลองดูเลย โอ้โห ทั้งคำเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ไปกันเลยผสมผสานกับน้ำโกโก้พรีเมียมนะครับ ดูนะครับ อือ รสชาติเขาหวานมัน กลิ่นสตรอเบอรี่ออกเลยนะครับค่อนข้างจะอร่อยมากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับ ก็เป็น โดนัท white choc อัลมอนด์นะครับ ลองดูกันเลยนะครับ เอามือไปเลยขออนุญาตเอามือนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ อืม กลิ่นหอมเลยนะครับ ไป อือหือ อือหือ แป้งเขานุ่มมากเลยนะครับ ผสมผสานกับ น้ำตาลครีมและถั่วอัลมอนด์นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพานิชแนลจะลอง ดูดกับน้ำโกโก้พรีเมียมนะครับก็ เป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ ค่อนข้างรสชาติจะเข้มข้นหวานมันและหอมด้วยนะครับ อือหือ ทุกเมนูของทางร้านเนี่ยครับ การันตีให้เลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูนะครับท่านผู้ชมก็พานิชแนลก็สั่งเฟรนช์ฟรายไปนะครับเดี๋ยวพานิชจะขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ เอาเยอะๆเลยนะครับก็เขาก็จะมีครีมกับซอส มะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวพานิชแนลจะลองเอ่อเอาซอสมะเขือเทศก่อนนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ตัวมันฝรั่งเนี่ยเขา กรอบนอกนุ่มในนะครับ เขาทอดได้ดีมากเลยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นครีมนะครับ จะลองดูนะครับไปกันเลย อือหือ อร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ อ่าน้องเอ็มมีอะไรจะแนะนำทางร้านไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ที่ร้านเกียวโตชิคาเฟ่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับ
ทางร้านก็จะมีขนมโดนัทค่ะ แล้วก็เครื่องดื่ม ทางร้านทำขนมเองนะคะ ลูกค้าลองดูจากเมนูได้นะคะมีหลากหลายเลยค่ะ
โอ้นี่นะครับ โอ้มีหลากหลายเมนูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทางร้านจะทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
ก็เมื่อกี้พานิชแนลลองชิมแล้วนะครับค่อนข้างจะอร่อยมากเลยนะครับ ดูนะครับก็ หลายๆเมนูเลยนะครับ อ่าน้องเอ็มมีอะไรอีก
ค่ะ อันนี้ทางร้านก็จะมีขนมโชว์หน้าตู้นะคะ
อ่าดูนะครับ
ถ้าที่นี่เลยจะมีเป็นขนมปังฮอกไกโด milk ฮอกไกโดช็อกโกครีมค่ะ
โอ้ดูนะครับ
แล้วก็มีอย่างอื่นเป็นขนมพวกสตรอเบอรี่ครีมนะคะ
มี
สตรอเบอรี่สดนะคะ
ดูนะครับก็ดูโดนัทด้านละด้านล่างเลยนะครับ ก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชม ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ อ้าวหลังจากน้องเอ็มแนะนำเมนูต่างๆแล้วนะครับก็มีอะไรจะแนะนำทางร้านที่ท่านผู้ชมที่จะมานครสวรรค์ไหมครับจะมากันยังไงครับ
ค่ะอ่าทางร้านนะคะ ชื่อร้านว่าเกียวโตชิคาเฟ่นะคะ อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ถ้าลูกค้าจะปักมาที่นี่เลย จะอยู่ใกล้กับวัดไซเหนือของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เราจะมาจากทางเส้นของสะพานพิษโลกก็ลงมาถึงที่ร้านได้เลยนะคะ
ครับก็บรรยากาศในร้านก็เป็นกันเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในร้านก็จะมีขนม มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ ครบครันในที่เดียวเลยค่ะ
มีอะไร มาไม่ถูกโทรมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโทรมา
ที่เบอร์อะไรครับ
หรือติดต่อมาที่อ่าเพจของทางร้านได้นะคะ มี Facebook ค่ะ ชื่อว่าเกียวโตชิคาเฟ่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โอเคนะครับครับน้องเอมขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็มาดูบรรยากาศ หน้าร้านของเขานะครับ เกียวโตชิคาเฟ่นครสวรรค์นะครับ ก็ท่านผู้ชม มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ บรรยากาศน่าถ่ายรูปมากเลยนะครับ นะครับ นะครับก็พานิชแนลก็พาเข้าไปชมกันในร้านแล้วนะครับ เคียวโตชินะครับคาเฟ่ นครสวรรค์นะครับก็ของเขา สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ สำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ